หนักเลย ไหลไหลมาเป็นเงียว เอกกับเขาลูกชายครับ เมนูเด็ด ต้นพริกกล้วยปลูกใส่ที่กว่าสิง่ายลงครับ ก็หูนะ เอ้ย เอาไปหอยไว้ต้นไม้ ปลูกหันหัวลงเบิ่งนะ ต้นล่าไม้ ปลูกใส่สุดนี่เบิ่งนะไม่กดน้ำใส่ใส่ ต้นมะม่าลูกชาย ต้นนี้ต้นพริก ใส่ปลูกรดน้ำใส่นี้กำลังติด เด็ดหยอดนะ เด็ดหยอดให้มันแตกออก เอาไปหอยไว้มา กินง่ายๆแบบง่ายๆเลย พริกลูกสายสองคนนะ ง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ใส่พริกรสจัดๆ มันใส่กระจับเลย โอ้ยเป็นแก่กลางวัดเลย ขาดบ่ได้น้ำนัว แซ่บ ผงนัวเนาะบ่เนาะ กินแบบนี้สุดยอดนะครับ โอ้เอาถ้วยมาใส่ลูก ถ้วยมาใส่
โอ้ยอะไร
เออ สุกแล้วแม่กินด้วยหรือเปล่า
แม่กินข้าว แม่กินกระจกเลยนะ
โอ้กินหมดนะบอกแม่
จานเอานี่เลย
เออมันเต็มก่อนลูก
ไม่รู้
เดี๋ยวพ่อชิมดูก่อนครับ
ไม่ร้อนเหรอ
เห็นไหม
อุ้ยใส่น้ำเยอะเกิน
ใส่นี่หน่อยดีกว่าน้ำเดี๋ยวไม่มีน้ำแล้วนะ
แต่มันออกมาน้ำน้ำนะ จะอร่อยเหรอนี่นะ
อืม
นี่นะท่านผู้ชม เอาดิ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 
เอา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 
แม่ไม่ได้นึ่งข้าวนะ หนูถามว่าแม่ไม่ได้นึ่งข้าว ไม่พอเชื่อหนูเลย ล้นนั่นไง ทำไมไม่เทไว้ข้างบน อือหือจะหมดได้ไงพ่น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 
กินหมดแล้วแหละ
พอแล้วมั้ง
สุดยอดเนาะ
เสิร์ฟได้ปะเนี่ย
สุดยอดครับ จาก อุ้ยเสี่ยวหนู แซ่บ
มันเยอะเกิน
ไปขึ้นมานู่น สุดยอด
ยังไม่ใช่ซ้ำ
อร่อยอ่ะ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บปะ